สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับ DOM ก็คือการ เดินใน DOM ครับผมเรียกว่าเป็นการเดินใน DOM หรือว่า DOM Navigation อย่างเมื่อกี้นะครับผมมีการ พูดถึงว่า ผมต้อง get UL ที่เป็น element แม่มาก่อน แล้วผมก็ค่อย add ตัวลูกหรือ li เข้าไปให้มันตอนที่ผมทำการ สร้าง list เพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ หา element แม่ นะครับ แล้วก็เดินใน DOM ก็คือเดินเข้าไปใน element แม่ตัวนั้น เดินเข้าไปในลูก เดินเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อไปหา element ที่เราต้องการ แล้วก็จัดการ element นั้นๆ นะครับ อย่างที่บอกก็คือใน DOM เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็น tree นะครับ หรือว่าต้นไม้ element ที่ครอบอยู่ ก็จะถือว่าเป็น element แม่ แล้วก็ element ที่อยู่ภายใน element ที่แม่ตัวนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นลูกของ element แม่นั้นๆ แล้วก็แม่คนหนึ่งเนี่ยก็คือมีลูกได้หลายคนนะครับ ลูกในระดับเดียวกัน เราจะเรียกว่าเป็นพี่น้องกัน หรือว่าเรียกเป็น sibling กัน โอเคประมาณนี้ ยกตัวอย่างในโค้ดจริง ๆ เป็นยังไง อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ ในแท็ก div ตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยมีลูกกี่คนลองดู ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีลูก 2 คนก็คือลูกคนแรกคือ h1 ลูกคนที่ 2 ก็คือ div สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ทีนี้ดูต่อมาลึกเข้าไป div ที่มี class row ตัวนี้มีลูกกี่คนนะครับ ก็จะมีลูกอีก 2 คนนั่นเอง ครับก็คือ div ที่มี class col 8กับ col 4ตัวนี้ ทีนี้ class col 8มีลูกกี่คนผมก็ ลงไปอีกนะครับ มีลูกทั้งหมด 4 คนก็คือ tag div text 1 text 2 br แล้วก็ div ตัวสุดท้ายตัวนี้ ก็คือจะมีลูก 4 คน ครับเนี่ยก็คือจะเป็นการเดินใน DOM เราจะค่อยเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถ get element ตัวลูกมาได้ทันทีเลย บางครั้งเราต้องไป get ที่ตัวแม่ก่อน แล้วค่อยเดินลงไปหาลูก แล้วค่อยเอา element ลูกตัวนั้นมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไข โอเค ทีนี้มันก็จะมีคำศัพท์ที่คุณจะต้องรู้นะครับในการเดินใน DOM เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น คุณจะต้องใช้อ้างอิงถึงในการเขียนภาษา JavaScript นะครับ ศัพท์พวกนี้ก็คือ first child last child first child คือลูกคนแรก กรณีนี้ tag HTML มีลูก 2 คน ลูกคนแรกก็คือ head ดูยังไงคนแรกคนหลังเรียงจากบนลงล่างนะครับ ในโค้ด HTML ของเรา คนแรกก็คืออยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เรียงลงมาเรื่อยๆ คนสุดท้ายคืออยู่ล่างสุด ในกรณีมีลูก2คน คนแรกก็คือ head คนที่2ไอ้คนสุดท้ายก็คือ body แล้ว head กับ body เนี่ยคือเป็นพี่น้องกันหรือเป็น sibling กัน ถ้าเราอยู่ที่ tag head next sibling ของมันก็คือ body คือแท็กถัดมาที่อยู่ระดับเดียวกัน ถ้าเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ tag body previous sibling ก็คือ tag head ก็คือพี่น้องคนก่อนนะครับ แล้วเราจะอ้างอิงไปหา parent โดยการใช้ parent node ตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ทุกๆ node เนี่ยจะต้องมี parent node ยกเว้น node เดียวก็คือ node ตัวบนสุดก็คือ node HTML ตัวนี้จะไม่มี parent node จะเป็น root node นะครับ แล้วก็ node หนึ่งเนี่ยก็คือสามารถมีได้ลูกได้หลายคน โอเค ทีนี้มาลองดูตรงนี้กันนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า HTML เนี่ยคือ root node ดังนั้น HTML tag เนี้ย element ตัวนี้จะไม่มี parent node นะครับ แล้วก็ HTML เนี่ยมีลูก 2 คนก็คือ head กับ body head เนี่ยเป็น first child ของ HTML body เป็น last child ของ HTML นะครับ tag head มีลูก 1 คน คือ tag title นะครับ tag title มีลูกอีก 1 คนก็คือ text คำว่า DOM tutorial เรามาดู tag body กันบ้าง tag body มีลูก 2 คนก็คือ h1 กับ p นะครับ h1 มีลูก 1 คนก็คือ DOM lesson 1 เป็น text แล้ว tag p ก็มีลูกอีก 1 คนก็คือ hello world นะครับ h1 กับ p เป็นพี่น้องกัน พี่น้องคือมี node แม่ node เดียวกันนั่นเองครับคืออยู่ระดับเดียวกัน ทีนี้เวลาที่เราต้องการเดินใน node เนี่ยก็คือเราจะใช้คำศัพท์พวกนี้นะครับคือเป็น property พวกนี้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่ node หนึ่งเราต้องการเดินย้อนกลับไปหา node แม่ เราก็ต้องใช้ dot parent node นะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ก่อนอื่นเรามาดูโค้ดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ get element ตัวนี้มานะครับ div ที่มี id เป็น text 1เนี่ย text 1เนี่ยนะครับ และผมจะอ้างอิงไปถึง parent node parent node ของเขาคืออะไรก็คือ div นี้นะครับเดี๋ยวเราลองทำกันดูโอเค ก่อนอื่นเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ text 1เท่ากับ document get element by id นะครับ text 1ได้มาปุ๊บ ถ้าเราพิมพ์ text 1 parent node เห็นไหมครับ Chrome มันจะครอบให้เราเลยบอกว่าเนี่ย parent node คือ node นี้นะครับ enter ปุ๊บเราก็จะได้มา ตัวนี้ก็คือ parent node เห็นไหมครับ มีลูกทั้งหมด 3 คนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันต่อ ทีนี้ เราก็สามารถ get child node ของตัว parent ได้ด้วยครับ get first child last child next sibling previous sibling ได้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ก่อนนี้ เราจะ get ตัว parent node ของ text 1 มาก่อน พอได้มาปุ๊บ เราก็จะ parent dot child node นะครับ ปึ๊บนะครับ child node มีเต็มเลยนะครับ นี่คือ text อะไร น่าจะเป็น enter นะครับ โอ้โห ละเอียดยิบมากนะครับ div 1นะจริงๆแล้วมีถึง 9 ลูก มีลูก 9 คนด้วยกันนะครับ ตัวนี้มีที่ผมกด enter นะครับ มี div นะครับ มีที่กด enter อีกแล้วนะครับ div enter แล้วก็มี tag br enter แล้วก็มี div สุดท้ายนะครับ แล้วก็มี enter อีกนะครับ มีด้วยกันถึง 9 โหนดด้วยกันนะครับ โหนดลูก โอเค แล้วเราจะมาดู first child กันนะครับ first child ปุ๊บ first child เป็น text นะครับ text enter เมื่อกี้นี่เองครับ ตัวแรก ทีนี้เราจะมาดูที่ first element child นะครับ คือลูกของมันมีเยอะก็จริง แต่ว่าลูกที่เป็น element ที่มาใช้งานได้เนี่ยครับ จริงๆก็คือเราจะใช้ tag เป็นใช้ property เป็น first element child ตรงนี้เราจะได้ตัว element ที่เอามาใช้งานได้นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเรา parent dot first last element child เราก็จะได้ลูกคนสุดท้ายมาก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะลองมาดูเกี่ยวกับ next sibling กับ previous sibling กันบ้างนะครับ โอเค ผมมี text 1 อยู่ใช่ไหม text 1 คือตัวนี้นะครับ คือ div ตัวนี้ ทีนี้ผมจะลองดู next sibling ของมันนะครับ ก็คือ text 2 ผมก็ตั้งชื่อเป็นตัวแปร text 2 เท่ากับ Text 1 dot next element sibling จะดีกว่านะครับ ถ้า next sibling เนี่ยเผลอๆเราจะได้เป็น enter มาอีกนะครับปุ๊บ ดูซิว่า text 2 เป็นยังไง ก็คือตัวนี้นี่เองครับ div text 2 อันต่อมา แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า text 2 เรา dot previous element sibling เราก็จะได้เป็น text 1 มา เห็นไหมครับ แบบนี้ครับก็คือเราสามารถเดิน ไปข้างหน้าถอยหลังได้นะครับใน DOM ด้วยวิธีการแบบนี้ จนเราไปสามารถไปถึง element ที่เราต้องการจะแก้ไขได้ แล้วเราก็ทำการแก้ไข โอเคครับ ตอนนี้คุณก็จะสามารถทำ exercise ที่ 6-8 ได้แล้วนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับการใช้ HTML DOM นี่เองนะครับ การ get element มาการเดินใน DOM อะไรพวกนี้นะครับ